DG Summit 2025, Leading Thailand to the Top in GovTech ประเทศทันสมัย ชีวิตคนไทยก็ง่ายขึ้น
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นำทัพเปิด Digital Government Summit 2025 ยกระดับประเทศไทยสู่ผู้นำ GovTech โลก หนุน DGA ขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลเพื่อประชาชน สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือ DGA จัดงานสัมมนาและนิทรรศการ Digital Government Summit 2025 ภายใต้คอนเซปต์ Leading Thailand to the Top in GovTech ซึ่งเป็นงานสัมมนาสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ที่จะพาประเทศไทยก้าวสู่จุดสูงสุดบนเวที GovTech ระดับโลก ในงานนี้ได้รวมสุดยอดผู้นำแถวหน้าของวงการ หน่วยงานพันธมิตรภาครัฐจำนวนมาก พร้อมบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลก มาร่วมแชร์ประสบการณ์จริง พร้อมเปิดคลังนวัตกรรมล่าสุด โดยเฉพาะเรื่อง AI ที่อัปเดตที่สุดเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ โดยงานจัดขึ้นในวันที่ 14-15 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์การค้า EMSPHERE กรุงเทพ โดยได้รับเกียรติจากนายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงานพร้อมปาฐกถาพิเศษประกาศขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยรัฐบาลดิจิทัล Empowering the Nation Through Digital Government นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่า รัฐบาลดิจิทัล คือการออกแบบอนาคตของประเทศไทย ที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีหลักการสำคัญคือ ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง Citizen Centric โดยการออกแบบบริการภาครัฐทั้งหมด จะต้องเริ่มต้นจากความต้องการของประชาชนเป็นหลัก Digital by Design เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ไม่ต้องใช้เอกสารซ้ำซ้อน และไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง พร้อมทั้งรัฐบาลกำลังยกระดับ Open Government เพื่อความโปร่งใส ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูล ตรวจสอบการทำงานของรัฐ และมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นได้อย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและทลายกำแพงระหว่างรัฐกับประชาชน นอกจากนี้รัฐบาลกำลังเดินหน้านโยบายสำคัญ 3 เรื่อง ที่จะเปลี่ยนโฉมการบริการภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรม คือ 1. Single Portal All Services พัฒนาแอปพลิเคชันทางรัฐให้เป็นทางรัฐซูเปอร์แอปที่จะรวมทุกบริการภาครัฐไว้ที่เดียวสำหรับประชาชนและภาคธุรกิจ มีระบบ Biz Portal พร้อมเพิ่มการเข้าถึงและบริการที่สำคัญอีกกว่า 2,000 บริการ เพื่อแก้ปัญหาการติดตั้งหลายแอปพลิเคชัน และการยื่นสำเนาเอกสารซ้ำซ้อน พร้อมทั้งพัฒนาระบบ Digital ID เพื่อการยืนยันตัวตนที่ปลอดภัย 2. One Data Once Only ให้ข้อมูลครั้งเดียวจบ ประชาชนจะไม่ต้องกรอกข้อมูลเดิมซ้ำๆเมื่อติดต่อหน่วยงานรัฐ โดยทุกหน่วยงานจะเชื่อมโยงข้อมูลกันผ่านระบบ Government Data Exchange หรือ GDX
และ 3. Safe from Risk Secure from Leaks ยกระดับความปลอดภัยทางไซเบอร์ ด้วยนโยบาย Government Cloud เพื่อปกป้องข้อมูลของประชาชนให้ดีที่สุด ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงของชาติ สำหรับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อบริหารจัดการวิกฤต รัฐบาลจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการภัยพิบัติต่างๆ เช่น ภัยแล้ง น้ำท่วม และฝุ่น PM 2.5 โดยกำลังพัฒนาแพลตฟอร์มกลางที่มีระบบครบวงจร ตั้งแต่การแจ้งเตือนภัย การลงทะเบียนอาสาสมัคร การรับแจ้งความเดือดร้อน ไปจนถึงการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกรวมไว้ในทางรัฐซูเปอร์แอปเช่นกัน สำหรับความสำเร็จและเป้าหมายในอนาคตของประเทศ ปัจจุบันไทยมีอันดับดัชนีการพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ หรือ EGDI ของสหประชาชาติ ดีขึ้นจากอันดับที่ 55 ในปี 2565 เป็นอันดับที่ 52 ในปี 2568 จาก 193 ประเทศ และเป็นอันดับ 2 ในอาเซียนรองจากสิงคโปร์ รัฐบาลตั้งเป้าหมายให้การประเมินครั้งถัดไปในปี 2569 ประเทศไทยจะมีพัฒนาก้าวกระโดดจนมีระบบที่ดีเทียบเท่าประเทศผู้นำอย่างเดนมาร์ก เอสโตเนีย และสิงคโปร์ โดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่า งานนี้คือการประกาศวิสัยทัศน์รัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย และเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทย ให้เป็นต้นแบบด้านบริการภาครัฐดิจิทัล โดยมองว่ารัฐบาลดิจิทัลไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นคำมั่นสัญญาว่าประชาชนจะได้รับการดูแลจากรัฐที่ดีขึ้นบนพื้นฐานของความโปร่งใส นายชัยชนก ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อการเศรษฐกิจและสังคม ได้กล่าวปาฐกถาในหัวข้อ Driving Thailand's Digital Economy and Society โดยเน้นย้ำถึงภารกิจสำคัญของกระทรวงดิจิทัลคือ การสร้างเส้นเลือดใหญ่ของรัฐไทย ผ่าน Government Cloud และ Data Infrastructure ที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานภาครัฐอย่างปลอดภัย โปร่งใสและต่อเนื่อง ทั้งนี้ภัยคุกคามไซเบอร์ เป็นความมั่นคงรูปแบบใหม่ของประเทศ กระทรวงดิจิทัลถูกยกระดับ Thailand CERT เป็นศูนย์กลางความร่วมมือด้านไซเบอร์ระดับนานาชาติ ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง พัฒนากรอบ Decentralized Security Framework เพื่อป้องกันการโจมตีจากจุดเดียว และเสริมความยั่งยืนของระบบความปลอดภัยภาครัฐ เดินหน้า Proactive Privacy Management ภายใต้ PDPA และพัฒนา National Data Governance Framework ให้เป็นระบบเดียวกันเป็นต้น มุ่งสร้างความเชื่อมั่นของประชาชนควบคู่กับเทคโนโลยี เพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างปลอดภัย โปร่งใสและมั่นใจในอนาคตของคนไทยทุกคน เพราะรัฐบาลดิจิทัลจะไม่ใช่แค่ระบบ แต่คือความเชื่อมั่นใหม่ของชาติ นางไอรดา เหลืองวิไล รองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล กล่าวว่า DGA ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานกลางในการผลักดันระบบนิเวศรัฐบาลดิจิทัลของประเทศ วางรากฐานที่มั่นคงและสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ใน 5 ด้านหลัก ทั้งด้านการบริการประชาชนแบบครบวงจร ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่เปรียบเสมือนซูเปอร์แอปของภาครัฐ ด้านการอำนวยความสะดวกแก่ภาคธุรกิจ ด้านการสร้างความโปร่งใสและเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ ด้านโครงสร้างดิจิทัลที่มีมาตรฐานและปลอดภัย ด้านการผลักดันมาตรฐานและการยกระดับบุคลากรภาครัฐ ทั้งจัดทำมาตรฐาน Government Cloud และการยกระดับบุคลากรภาครัฐผ่านสถาบันพัฒนาบุคลากรภาครัฐ ด้านดิจิทัล หรือสถาบัน TDGA อันเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลแบบบูรณาการ ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งให้บริการภาครัฐทุกเรื่องอยู่ในที่เดียว เชื่อมโยงข้อมูลแบบไร้รอยต่อ และคุ้มครองข้อมูลประชาชนอย่างมั่นคงปลอดภัย นอกจากนี้ DGA ยังอยู่ระหว่างการเตรียมการพัฒนา Digital ID สำหรับชาวต่างชาติ และ Foreigners Portal เพื่อรองรับการบริการแบบครบวงจรแก่ชาวต่างชาติทุกกลุ่มอีกด้วย สำหรับการจัดสัมมนา DG Summit 2025 นี้ เป็นการจัดงานต่อเนื่องทุกปี เพื่อแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องของรัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย และการบริการราชการไทยที่ก้าวสู่มิติใหม่ของการประสานเทคโนโลยีตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนได้ทุกช่วงวัย และสามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการรัฐได้ครอบคลุมและสะดวกสบายมากขึ้น ตามหัวใจของแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศ พศ 2568 ถึง 2570 ฉบับปรับปรุง ที่มีวิสัยทัศน์ว่า สะดวก มั่นใจ บริการภาครัฐไทยสำหรับทุกคน โดย DGA ในฐานะผู้จัดงาน คาดหวังให้เกิดแรงขับเคลื่อนจากพลังความร่วมมือทั้งของผู้นำประเทศ ผู้นำองค์กรรัฐและเอกชน ที่จะบูรณาการความร่วมมือเพื่อยกระดับประเทศไทย ให้เป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านรัฐบาลดิจิทัล ให้ประเทศทันสมัย
เราก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าสิ่งที่หน่วยงานภาครัฐและ
ชีวิตคนไทยก็ง่ายขึ้น
DGA เราได้มีความพยายามในการที่จะพัฒนาระบบต่างๆออกมาเพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนมีอะไรบ้างนะคะสองก็คือหวังว่างานนี้ก็จะทำให้ภาครัฐมีความตื่นตัวยิ่งขึ้นอีกนะคะที่อยากจะเข้ามาร่วมมือกันพัฒนาระบบต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกกับประชาชนเราอยากมาฟังเสียงความเห็นของประชาชนจากที่ทุกท่านได้มาสัมผัสนะคะจากการรับฟังและได้ทดลองใช้จากบูธต่างๆว่ามีอะไรที่ประชาชนอยากเห็นภาครัฐพัฒนาทำให้ประชาชนอีกก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือบอกเราได้เลยผ่านในช่องทางต่างๆของเราค่ะ